สวัสดีครับ อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะครับ มา ถึงเวลาที่รอคอยนะ กับ ตู้สงครามเลือดพันปี สิ้นเดือนนะครับ ก็จะเป็นตัวของ โอเอสึนะ แล้วก็ เทนจิโร่ เป็นตัวละครหน่วยศูนย์ สองตัวที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเปิดกัน ผมอยากได้ทั้ง2ตัวเลยนะ ผมมีอยู่ 3,290 เพชร ถ้าไม่ได้ผมจะเปิดจนกว่าเพชรจะหมดเลย จะเปิดรัวๆเลย มา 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 สเต็ปแรก ลุงว่ะ ลุงว่ะ ลุงว่ะ
わらわが仕立てた至高の衣、
โอ้โห ไม่ใช่ละ
まとえただけでも感謝せよ。
เซนจูมารุไหมเนี่ย
そして死ぬまで脱げると思うなよ。
เซนจูมารุ อีกสักตัวไหม พอมีหวังหรือเปล่า
1対1じゃ。
ใครก็ได้ แต่วันนี้ต้องได้2ตัว เซนจูมารุ ตัวเก่านะ ผมยังไม่มี มา สเต็ปที่2ถ้าไม่ได้ ผมจะเปิดจนกว่าเพชรจะหมดอ่ะ เงียบ
真っ白。
ล้างไม่ดี ล้างไม่ดี สเต็ปที่3 จังหวะนี้แหละ โออิสึหรือเทนจิโร่ก็ได้ สักคน สักคน โอ้โห ทอง จริงดิ ทองนี้จริงดิ มา สเต็ปที่4ลุงว่ะ
往生際の悪いやつじゃな。
โอ้โห ไม่ใช่
どんな絶望的。
น่าจะช้าแล้ว
君は一人な。
เรทมัน 4.5 นะ มา สเต็ปที่5 การันตี 5 ดาว 1 ตัว ขอตัวใหม่สัก1ตัวได้ไหม มา มาดิ มาดิ มาดิ
ここからがゼロ番隊の戦いさ。
มาแล้วหนึ่ง ต้องนี้ดิ โอ้ยสึมาแล้วหนึ่ง เทนจิโร่ต้องมาแล้ว เพื่อนรออยู่ ต้องมาแล้ว ถ้าได้2ตัวหน้าตู้นี้ผมพอเลย ตรงนี้ ตรงนี้ มา สเต็ปที่6 เทนจิโร่เองต้องมาแล้ว เพื่อนมารอแล้ว เงียบแน่เลย โอ้โห มา ต่อกันเลย สเต็ปที่7เทนจิโร่
過去に疑問があるのかい？
การันตี2ตัว
クリンジ天次郎た俺様のことで。
มาแล้ว นั่นดิ ตรงนี้ ตรงนี้ นะ
敵の敵は味方。
ประสบความสำเร็จแล้วผม
共闘の理由なんか。
ยังมีโชคอยู่
俺をなめ。クリンジ天次郎た
อุ้ย2 ตัวเลยอ่ะ
俺様のことで。
แหม ให้เหมือนประชด แต่ก็ดีนะ 2ตัว 2ตัว 2/5เดี๋ยวไปดูตัวที่ผมได้ ได้รับ 5 ดาว นะ ได้ซินจูมารุนะ แล้วก็ยูริจิ โอเอสึ เทนจิโร่ ซ้ำ1ได้มา 5 ดาวมา 5 ตัว ซ้ำ1ตัว โอเคนะ ผมเปิดไปกี่สเต็ปวะ เปิดไป7 สเต็ป 7 สเต็ปนี่ครบเลย ตัวใหม่2ตัว แล้วก็ได้ตัวร่วมตู้อีก2ตัว คุ้มนะ ผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่เท่านี้นะครับ ส่วนใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับ